ใช่เหรอ
มากูขอไปแล้วอ่ะรับกูหน่อยดิ
ขอเท่าไหร่อ่ะเขาไม่ให้นะ
เดี๋ยวแล้วรับกูหน่อยเพื่อน
ไม่ให้
มึงดูหน้าจอกูที่กูขอไปแล้วเนี่ย
ขานี้ปั่นจริงวะนะ
อ๋อขอโทษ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 
กูกดอยู่เนี่ย
ขอทำไมเขาไม่ให้
เออ
มาขออะไรเลอะเทอะป่านนี้
เออขออะไร
อีหยังวะ
โคตรปั่นเลย
ของซื้อของขาย
อีหยัง
โอ้โหลืมดู
เอ๊ะ ทุกคนครับทุกคนครับผมขออย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะไม่ทิ้งกันนะครับผม
ขอเลย ไม่ทิ้งที่อะไรมึงอะทิ้งคนแรกเลย ยาก็ไม่กดไอเวน
โอ้โห ดู
เฮ้ยเขากดฟู
วันนี้ดูไลฟ์ผมได้เลยครับ
กดฟูหาอะไร
วันนี้ดูไลฟ์ผมได้เลยครับ
ฟู ฟูกำจัด
ฟูกำจัด
โอ้โห
ออกไปดิ
เฮ้ยเขาละลายยาเลยนะ
ผมนี่
ละลายยารอเลย
กูนี่กดหันไปกดกำจัดเลย
เขาบอกทีหมอผมไม่ตายช่วงเนี้ย
ดูได้เลยครับวันนี้ผม
ใครมากด
กดทิป
แล้ว
ใครมากดอะไร
กด
สกอร์
ให้เนี่ย
สกอร์ของเขาอ่ะดีนะตัวหลักๆอะกดไม่ติดไปติดตัวไก่
เอ้ย
แล้วมาบ่นว่าติดสกอร์เมาส์ติดสกอร์เมาส์
เขาไหล
ได้ได้ได้
เขาไหล เขาไหลไปโดนไก่นะ
ไหลไปตรงไก่ตัวหลักไม่ไหล
หมอโออยู่ไหนอ่ะอ๋อ
นี่ ฝากดูหมอด้วยนะ
ไอบีจะตายแทนเองไม่ต้องกลัว
เนี่ยบีตายแทนเองเขาว่า
ยอดว่ะบีแม่งโคตรแมนเลย
เขาต้องตีหมอผมนะช่วงเนี้ย
อยากจะไปข้ามชุดจังเลย
สี่แถวโอ้
เนี่ยผมก็ได้แค่สี่แถวว่าผมไม่ได้ค่าแถวอย่างพวกเขาอ่ะ
ผมสี่แถวครึ่ง
ผมห้าแถวล้นล้น
น่ะ
มันสามแถวครึ่งพี่จะพูดสี่แถวไม่ได้นะ
สามแถวสามแถว
นี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ฮะเฮ้ย
เยอะ
สามแถวครึ่ง
อะ ไฮไลท์อ่ะ
ฮะ New Light New Rise
เอาวะ
มึงบอกสี่แถวเหรอ
สามแถว
เลือดหาย
สามแถวไอเวนมึง
อ๋อ
ตีปั้นนะตีปั้น
ตอแหลนี่หว่า
ไม่มีปานถาม
โดนโดน
เนี่ยผมขาดอีกสองผมขาดอีกสองครบสี่
ว่า
เออ
แถวพอดี
ผมต้องกด
ไม่เอาไม่เอาแบบบัฟไอ้นี่นะ ไม่เอาแบบไอ้นี่นะ
เลย
ไอ้เชี่ยมันค้าง
มีแต่คนมาฆ่าไก่
เอ้ยค้างอ่ะ
อ้าวเขาก็ต้องตีไก่ก่อนดิ ไก่ก็ตีเทพก่อน
เห็นยัง
เราตีไม่ทัน
ล่ะ
แป๊บนึงกูลืมกดกล่องบอทนี่หว่า
หมอกูยังโดนตีตายเลยเวน
หมด
เนี่ย
ล็อกให้แล้ว
แทบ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 
ยิงว่าวตลอดเลยโดนหลบตลอดเลย
แทบแทบแทบ
ต้องทำแหวนเหรอ
เฮ้ย
ไม่มีคนเนี่ย
คนไปไหนหมดเนี่ย
หลงเกมมีแล้ว
เดี๋ยวเจอกันทำแหวน
มา
นี่
กูเดินไม่ได้
กระบี่ใหม่ฮัล
อะไรไม่ได้
พานอฟพานอฟ
โหล เฮ้ยพอเลยเนาะเธอระดับ
อะไรไม่ได้
เฮ้ยกูเดินไม่ได้มันตีไม่ออกอ่ะ
แทงก็ไปดิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าจะปั้นกันคุณขดยา
มันจบปั้นมันจบปั้นมันจบปั้น
ยิงแม่งยิงหลบอย่างเดียวติดหลบอย่างเดียวเลย
เขาตีปั้น
ใครจบปั้น
เขาตีปั้นกันใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ตีอย่าตีเล่นไหม
หนูมาตีเอา
ตายเลย
โอ้
คะแนนเฉยๆ โอ้ยโดนพระสวนอ้อ
โดนพระสวน
เข้าสวด
คือปลาสวด
อย่าหนีกันเนี่ย
พาสวดเลย
ไอ้นัทยืนแข็งเลยว่ะ
บาปจางพระ
ไอ้นัทเวนอยู่ไหนเนี่ย โอ้เต็มบ้านเลยว่ะกระบี่ดาบสะท้อน
โอ้
เอ้ยหนูบ้านหนูขอ
ดาบสะท้อนไก่ว่ะ
บ้านเราเนี่ย
ไอ้นั้นมันไปยืนตรงนั้นเลยว่า
หนูเฝ้าบ้านอยู่อะ
เพื่อนไหนว่าเราจะไม่ทิ้งกันไงเพื่อน
อย่าหลุดนะอย่าหลุดตอนนี้นะ
ไปไกลๆดิ
ไม่ต้อง
ล็อกล็อก
หลังพี่หลัง
พูด
ให้พี่ล็อกมุมดิ
มาแล้วนะ
ไหนวะ
นี่ไงล็อกให้แล้วไง
40,000
มีสกิลที่ว่าอยู่บ้านเนี่ย
ถ้าโมยไม่อยู่นะ
พี่ล็อกตัวไหนบอกดิ
อ่ะพารานอฟอะไรมานี่กังนำสไตล์แล้วนี่
เจอผมแน่
นี่อ้าวสัตว์โดนสวนนะ
นี่แตกคาตาเลยเป็นไงล่ะ
โอ้ยทำไมหลงเกมเป็นคนอย่างนี้นี่
นี่ไงแล้วกูก็ตายตามไปด้วย
เช็ดตาด้วยนะครับ
นี่
เช็ดตาด้วยนะแตกคาตา
สะท้อนอีกแล้ว
เออ บีป้องกันหมอดีว่ะ
ทัน
เกมเช็ดตายังเช็ดตายัง
อืม ฮะ อะไรนะ
เช็ดตายัง แตกคาตา
อ๋อแตกคาตาด้วย
เออ
มัน
ระวังนะปิดตาด้วยนะ
แล้วมันจะขุ่นในตามันจะไม่ขุ่นเอาเลยวะ
มันจะ
มั่วเลยไอ้โหไอ้นี่ตีไก่
<laughs>
มันบอกไม่ทิ้งกันแต่มันตีไก่ดังอักเลย
เออ
นี่อย่าดูพี่นัทโอ้โหต้องไป
ทำไม
ตีพระเนี่ยลงมาโอ้ยเอาน้ำตา
มันมาจริงนี่ว่ะมันมาเข้มนี่ว่ะ
เฮ้ย ผมน่า
ต่อยไก่45,000โดนเขาสวนที 30,000 32,000โดนเขาสวนไปซะ
อุ้ยเย็ดเป็ด ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเพื่อน ทำไมเพื่อนเราจะไม่ทิ้งกันนี่เพื่อน
เดี๋ยวรุ่น
วิ่งหนีว่ะ ไก่วิ่งหนีหมดเลยโอ้ย
โอ้โหโดน14,000
พระมา
พี่นิวสู้
พระ
มันหนี
ๆ
มา
อ้าว
เออหนูยิงดีกว่า
อ้าว
ฟาบาน่าคิก
หลงเกมเหลือไว้ให้สองทีมาตีปั้นเลย
ขอบคุณครับ
เรายอมเพราะดีเรายังไม่1,200,000
โอบักกำน้ำสาย
โดนแข็งว่ะ
อืมสะท้อนอีกแล้ว
บีตายไหมอ่ะ
โดนพิษ
พี่หลุดอ่ะ
บีหลุด
เอาบีหลุดด้วยเหรอ
บี
ไอ้นัทเอาหน่อยว่ะไอ้นัท
ฮาร์รี่สะท้อนอีกแล้วอ่ะเอ้
ไอ้นัทเอาหน่อยว่ะไอ้นัท
ย
บีไม่แข็งเลยหลุดไปได้ยังไงเนี่ย
ไหนวะเนี่ย
พี่แข็งไม่ได้พี่
เฮ้ย บีอยู่นะยังอยู่ในตี้อยู่เลยนะ
แข็งได้อยู่นะ
ไม่ว่าแต่ตัวมันค้างอ่ะมันเดินไม่ได้ เอ้ยไหนบอกว่า
เนี่ยเยาวรุ่นเยาวรุ่นเนี่ย แต่
โอ้โหโดนไอ้เหี้ยนี่ตีไป 13,000 13,000เลือด
ไม่อยากตีฮาร์เล่เลยไม่มันสะท้อนอยู่บันสองรอบแล้ว
แหลก
เอาว่าพี่นิวตีแล้วมันแฟตแตกอ่ะ
13,300
เฮ้ย
คุ้มยาไหมเนี่ย
ติดคุ้มไหมเนี่ย
ไอ้เกมไอ้เกมไอ้เกมยาไอ้เกม
อืม ดูกองนี้สิอะไรวะน่า
เกม เกม
โอ้ยเอ้ยเหี้ยพิ
เกมไอ้สัตว์
อืม
งวันนี้กู
ไอ้เกมไอ้เหี้ยเกม
หกนี่กูตายเพราะ
โอ้ย
โอ้
สะท้อนเนี่ยสี่
มาครบ
เอ้ยกดยา
ไอ้แถบยืนอยู่ไม่ตี
โหกูโดนบัฟเต็มหัวเลยเนี่ย
บีหลุดไปแล้วอ่ะ
บัฟแข็งมากอะไรมากโอ้โหไอ้เหี้ยเกมมึง
นั่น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 แต่ว่าเห็นว่า
เออ
เรียบร้อยครับตี
โอ้โหมาหมดเลยเวรเนี่ย แม่งบัฟ เหี้ยถ้ามีมันต่อแถวได้เนี่ยมันต่อลงไปข้างล่างเลยนะ
ถ้ามันนับแถวได้แปดแถวอะยาวเนี่ย รวมบับ
เอา
โอ้โหมีแต่คนไม่อยู่
เอาเอา
พิษใส่เขาดิพิษใส่เขาดิไม่ใช่พิษแล้วก็หนีล่ะเดี๋ยว
เมื่อ มันไม่ถึงเนี่ยเอามันตาย
เอาพระ เข้า
เอา
เอาชา
เอาวาร์ปอีกแล้วเหรอ
ไอ้ชาทิ้งไปซะไปนอนซะ
ขอบคุณครับพี่ที่วิ่งออก
โอ้
โอ้ย
โดนใบนี่
กูโดนแทงตายเมื่อกี้ไง
เกมเอาดิไอ้เกมสู้มันดิ
นี่เป็นไงล่ะตายคู่
ไอ้เวรไอ้สัตว์นี่
อย่าทำชะโมย อย่าทำชะโมย
เยส เซตหมออีกเซตหนึ่งมาอยู่ที่ชะมอยแล้วอ่ะ
ไป
ชะโมยชะโมยชะโมย เอ้ยโตเฟียตีไม่ตายนะ ตีไม่ขึ้น
โอ้โดนสวนอีกแล้วอ่ะ
ว่าแล้วทำไม หมอยืนฮิวตายลืมกด
สะท้อนอีกแล้วสะท้อนอีกจริง
พยาโซเฟียตีหมอจะโมยไม่ตาย
เฮ้ยมันตีหมอมันไม่มีใคร damage
มาดิไอ้สัตว์
มันไม่มีใครใส่ damage ไง
17,000 ตายโอ้ฮาเล่สะท้อนอีกแล้ว
มันไม่มีใครใส่ damage ใช่ป่ะ มันก็เลยตีใครไม่ตาย
17,000 ไม่ตายอ่ะเลือดเท่าไหร่ลองคิดดูดิ
ไอ้เหี้ยเหรียญขึ้นไป3
กด
เหรียญแล้วว่ะ ไอ้เกม
เห็นไหนล่ะ
เหรียญบอมอ่ะ3 ดอลแล้ว
จริงอ่ะ
เออ
รวยดิงี้ รวยป่ะ
ยัง
กดยาก 3 เดือนนะเอามา
แม่ ฮะ
พี่นิวมาต่อยพี่ไม่ตายอ่ะ
กดยาก 3 เดือนเอาป่ะ
ใช่ผมรวมไว้500 เหรียญน่ะ500 เหรียญที่ผมรวมไว้อ่ะถ้ามันขึ้น
โอ้
4.5 ผมตั้ง auto ไว้แล้ว พี่แม่งหลับไอเวนโทรไปปลุกไม่ตื่นละ
ฝั่งนู้นก็เน้นเขากดยาเยอะเหมือนกันนะพี่4,000
จะช้อนตอนนี้หน่อย
พังนำเหรอพังนำเหมือนกด
ช้อนตอน 60ไม่ทัน
ใช่
ยาเปล่า
ทำไมตีใครไม่ได้
หนูก็โดน 4,000 นะ แตก
ตีใครไม่ได้ตรงกูนี่ดูสกอร์ดู
โอ้บักกังน้ำซอย
เฮ้ยชาเลตีไก่ชาเลตีไก่
สกอร์
ไม่ มาไม่รู้จะตีอะไรข้างหน้านั่น
ช่วยกูดิ
เฮ้ยเนี่ยตรงป้ายเขาเนี่ยมัน
เออ
โอ้กู
นะ
ใครก็ได้อยู่ช่วยบ้านหน่อยหมอโดนลุมว่ะ
อุ้ยสะท้อน
หมอโดนลุม
ไอ้หนูหนูเองหนูเองหนูเองหนูชอบหนูชอบ
โอ้ ดูดิดูเห็นหมอโดนลุมป่ะ
ไอ้หนูไปเองไอ้หนูไปเอง
4 คน5คนลุมหมอไอเวน
หนูไปเอง
มึงก็จะทำร้ายหมอกูเกินไปแล้ว
อย่าตีหมอ อย่าตีหมอพานุ อย่าตีหมอ
กระบี่ใหม่
สงสัยต้องตีลูกปั้นแล้วมั้งเนี่ย
เจ๊ เจ๊รอดไหมรอด
ที่แขน อะไรอ๋อมันบัฟลดเลือด
อือหือ60,000โดนสวน
แม่งลุมหมอไอเวน
อุ้ยโดนสวนก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
แตกไปดิ
มาเมื่อกี้ใครตีหมอกูเห็นนะ
โอ้ย 15,000
พิมพ์เลย บอกให้กดยาจะได้แข็งเหมือนหมอชะโมย
เฮ้ยแข็งเหมือนหมอพี่ดิเฮ้ยหมอพี่แข็งกว่า
เอ้ยชะโมยแข็งกว่า
เฮ้ยพี่กดปู
หมอ
เออก็หมอพี่กดปูวันเนี้ย
หมอกดฟูเหรอ อ้าวพันมา
คนมาทำไม
เฮ้ยธรรมดาเขาบอกว่า ทำเพชรมาเพื่อการนี้แหละเอามาขิง ยามีเป็นคลัง
สุดยอด
อุ้ยฟาดเรียบพี่เจ๊หนูขอ
ก็ไม่ใครไปตีมันแล้วมันเอา damage มาสวนหมอเลยเนี่ย
อนุพงศ์คุยกับเรากันก่อนเออ ฮาเล่เออ
ก็บอกว่าไงเลยตีตีตีปั้นเล่นเล่นตีปั้นเล่นเล่นป่ะ
เจ็บปะเล่นๆนะ
เออตอน
เอ้ยแทงแล้วแทงดิแทงดิแทงไม่ตายหรอก
เออมาดิครับพี่ชาย
มาแทงมา
ตอนทำมาก็เยอะก็พูดอะไรนะตีปั้นเล่นเล่นเหรอ
แทงมา
อ๋อ
ก็บอกว่าตีปั้นเล่นเล่นนี่
พี่โซเฟียว่ะ เออนั่งเลย
ต่อยดีจริงๆต่อยบอกหน้าเขาดีจริงๆเนี่ย
น้องเป็ดต้องขึ้นมาแล้วนะครับน้องเป็ด
ซื้อไปซื้อไปซื้อไป
หลบเอาหลบเอา
สะท้อนฮาเล่อีกแล้วไอเวน
ถ้าไป6 เหรียญถ้าไป5เหรียญเนี่ยอะผมขอเลยอะ
ห้าเหรียญเฉย
ผมขอเลย5เหรียญนะผมขอเลย
รำคาญพิมพ์นี่บัฟชิบหาย ไอ้สัตว์
อุ้ยอีก
เฮ้ยใจเย็นนะพี่ชายโอ้เราต้องมูดเสียงนายอีกแล้วนะนี่
เฮ้ย
เอาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอีกแล้ว
หนูไม่โดนพี่เก็บพี่พูดปุ๊บหนูโดนสะท้อนเลยอะ
ตัว สัญญาณไม่ดีเลยโอ้โห
บอกแล้วธรรมดาได้นัดไม่ด่าเรื่องปกติ
เฮ้ย
ไม่มีใครให้ตีเลยวะ ตียุงก็ได้เวน กัด
ตีอะไรนะ
ตียุงดิยุงแม่งกัดอะดิ
ตีปั้นไป
คนมาวอตีในวอไม่ตีจะตียุงกูแล้วเชื่อ
โอ้ โอ้ย
ยิงท่าคุณรักมา หนูกลัวโดนอะทอนแล้ว
กล่องใช้ไม่ได้ว่ะ
เข้าไปอีกสอง
กล่องมันกดเด้งเลือดไม่ได้
เรียบร้อยไม่ยอมปิดมังกรอย่างเงี้ยแหละ
อู้
ฟรีตียิ้มได้อย่าอย่าอย่า
อืม
หมอเร่งแดง
เออหมอที่ยืน
ยืนแข็งโป๊กวะ
ถ้าชะมอยเขาตี้
เฮียนี่นั่นจังเลย
ถ้าชะมอยเขาตี้ด้วยนี่เรียบร้อยอ่ะ
ทำไมแข็งเลย
หรือว่าชะโมกแข็งกว่า
โอ้
พี่ชะโมกแข็งกว่า
ที่แข็งสุดแล้ว ที่ตีปี๊บดังโงกโงกเลยนะ
อืมติดประดับบุตร
เฮ้ยคนละแข็งแล้วเฮ้ย
เออ
เอาเหรอ
อินทาคุรัก
อาทำแม่งไก่ลงเยอะจัดโดนธรรมะตีตื้นเลย
อืม
เขามาเก็บเหรียญหรือเปล่า เก็บ
โดน
ใช่มันเอาตัวฟามันลงอย่างเดียว
เหรียญเลย
เอาไอ้นัทเอาหน่อย
ตีใครก็ไม่ตายนี่เป็นไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
ตีปันเล่นๆดิตีปันเล่น
ทำไมทำงั้นล่ะ
กดยาวะเนี่ย
ๆใครอ่ะ
ห้าแถวเนี่ย
เฮ้ยเย็ดเป็ด
นี่มันอะไรเนี่ยฮะเนี่ย
อาจารย์ไหนอ่ะ
อาจารย์คมว่า
มึงต้องสักอาจารย์
เออที่เขามีชูเอ้ยมีเมีย8
ยอดแรกไม่เป็นไร
คนนะ
องค์ดำองค์ดำ
เฮ้ย
ที่มีเขาเป็นไอดอลใช่ไหม
โอ้โห
กูว่าแล้วหันมาตีปินทุบหน้ามืด
เรวทานยกมือหน่อย
อะไร
เอา
โอ้ยเฮียอยู่ในวงยิงแม่นจัง
เนยเล่นเหรอโถ่เฮ้ย
พี่โชคหลับแล้ว
กำลังจะแกล้งไอ้โชคเลย
ไปเดินหรอก นอนแล้วเอา
หมอน้องเนยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในบ่อหนูขี้เกียจเดิน
เอาออกมาหน่อยได้ฮิว
ท้อนอีกแล้วไอ้สัส
อนุพงษ์ไปไหนเพื่อน
นาน
อ้าวเอ้ย
รอบที่สองครับ
อ้าว
สะท้อนตายประมาณห้าหกรอบ
กันบ้านแข่งโป๊กเลยอะ
มาดิครับเพื่อน
ไอ้นิวล็อกดีๆดิเฮ้ยอย่าให้มันวิ่งได้ดิ
เออไอ้นิวมันล็อกหลุดมันล็อกอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ยมันอมตะ
มึงก็ล็อกให้มันอยู่ดิอย่าให้มันวิ่งได้ดิ
โอ้โห ดูดิ
ล็อกไม่มีคุณภาพนาน
เร็ว
เออ
ตาย
กากเกิน
ดีจริง
แล้วมันแฟดสวน
แล้วบอกไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกันมึงปล่อยเขาหลุดไปหมดเลย
หมอจะโมย
ๆอ่ะ
มึงอะ
ไม่มึงทิ้งกูไปหมดเลย
ล็อก
ไม่มึงอ่ะ เอาไม่อยู่
ล็อกไม่มีคุณภาพล็อกไก่ยัง
แย่ว่ะแย่ว่ะ
ล็อกไก่ไก่วิ่งได้อะคิดดู
พี่เขาตีหมอเราไม่ตายอ่ะ
เออล็อกไก่ไก่วิ่งได้
ไก่เคลื่อนที่ได้อะ
นี่มึงพูดเองนะ
เออ
ไซเรนพูดครับ
อะไร ล็อกไก่ถ้าไก่วิ่งได้ล็อกไม่มีคุณภาพ
ล็อกเลยนะ พี่กดยาไปปะ
เออล็อกพินตอนนั้นดิ ตีพินด้วยนะเดี๋ยวพี่ได้
เอา ขอ ดูหลักฐานหน่อย
นานเดี๋ยวโดนเสียบ
ขอดูหลักฐานหน่อย
โอ้ยเอ้ย
อืม เออพระพุทธาเกิดไม่ทันตายก่อน อ่าไป
พอจะกดตีนินมันไม่ตี เป็นอะไร
ตีพินให้หน่อยดิพินให้
นู่นนะหมอหมอจะม้วยกับหมอหมอยิ้มได้ยืนมา5
ตีนิน ตีนิน
นาทีแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ตายเลยมั้ง
จูดบินไม่พักเลย
กดตีนินมันไม่ตีเลยต้องไปกดตีไก่ครับช่วงเนี้ย
ซีหมอจะม้วย
ตีพินให้หน่อยผมพินให้
ไหนวะหมดแล้วนี่
โอ้โหในบ้านมีเลยในบ้านเยอะ
หมายถึงบ้านเรา
บ้านเขาดิ
บ้านเขา
อ๋ออ้าว
บ้านเราหมอเรายังไม่ตายเลยอ่ะมีแต่หมอคนอื่น
บ้านเราพวกหมอนมานอนได้แล้วนะ
หมอหมอชะมวยกับหมอยิ้มได้ยืนมา5 นาทีได้มั้งยังไม่ตาย
พระเอกมาแล้ว
มาทำไมกลับไปเถอะ
อ้าว เศร้าอ่ะ
ไม่มีประโยชน์ก็ล่ะ
ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องพูด
เรามาช่วยแล้วทุกคน
เห็นป่ะพี่ตายสี่ชะม้อยตายเก้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
พี่แข็ง
พี่ไม่ได้กดเกิดหรือเปล่าขโมยว่ากดเกิด
พี่กดเกิดตลอดเลย
เฮ้ยทำไมเพื่อนอ้าว
องครักษ์พิทักษ์ชะมวยอ่ะ
ดูที่โดนทอเรโต้ยิง
สรุปก็คือมันแข็งเท่ากันแหละเอาจริงๆพี่กับชะม้อยแข็งเท่ากันเว้ย
เฮ้ย
ว่าแต่ว่าใครยืนอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใครยืนอยู่ตรงไหนแล้วโดนหมอกมันตีมากกว่ากันแค่นั้นแหละ
ดูสกอร์ผมด้วยครับที่6 นะครับผม
โอ้โหด้วยอ่ะ โอ้ย
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที ก็รอมาแล้วตั้งหลายปี ไม่เห็นจะมีสักคน จะมาคนเดียว